คุณเคยสังเกตไหมครับว่า กระต่ายเป็นสัตว์ที่หูไว ตื่นตัว และกระโดดไปข้างหน้าได้รวดเร็วเสมอ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้ามันไม่รู้จักหยุดพัก มันก็จะเหนื่อยจนขาดใจ ชีวิตพวกเราในยุคนี้ก็เหมือนกระต่ายที่วิ่งไม่หยุดนั่นแหละครับ เราวิ่งตามความสำเร็จ วิ่งตามยอดไลค์ วิ่งตาม deadline จนบางครั้งเราลืมไปว่า บนหลังของเราแบกก้อนหินที่ชื่อว่า ความคาดหวังและความกังวลไว้หนักขนาดไหน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆ กับ Rabbit G Studio พื้นที่ที่จะเปลี่ยนเสียงรบกวนในหัวให้กลายเป็นความสงบในใจ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฝึกวิชาหนึ่งครับ ไม่ใช่วิชาที่ทำให้เหาะเหินเดินอากาศได้ แต่เป็นวิชาตัวเบา วิชาที่จะทำให้ใจของคุณเบาขึ้น แม้โลกภายนอกจะหนักหนาเท่าเดิมก็ตาม เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ผมมีเรื่องเล่าเก่าแก่เรื่องหนึ่งอยากเล่าให้ฟังครับ กาลครั้งหนึ่ง มีพระธุดงค์สองรูป คือหลวงพี่กับหลวงน้องกำลังเดินทางกลับวัด ระหว่างทางต้องเดินผ่านแม่น้ำสายหนึ่ง ซึ่งน้ำเชี่ยวและลึกพอสมควร ที่ริมฝั่งแม่น้ำนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งยืนทำหน้าลำบากใจ เพราะเธอใส่ชุดสวยและข้ามแม่น้ำเองไม่ได้ หลวงพี่เห็นดังนั้นจึงตัดสินใจเดินเข้าไปหา แล้วบอกว่า มาเถิดโยม อาตมาจะแบกโยมข้ามไปเอง ว่าแล้วหลวงพี่ก็ให้หญิงสาวขี่หลัง แล้วเดินลุยน้ำข้ามไปส่งอีกฝั่งอย่างปลอดภัย จากนั้นพระทั้งสองรูปก็เดินทางต่อ แต่ตลอดทางที่เดินต่อมา หลวงน้องมีสีหน้าไม่สบายใจ กระสับกระส่าย ขมวดคิ้วตลอดเวลา จนกระทั่งเดินมาได้หลายกิโลเมตร หลวงน้องทนไม่ไหว จึงโพล่งถามหลวงพี่ออกมาว่า หลวงพี่ครับ เราเป็นพระนะ ผิดศีลข้อห้ามแตะต้องตัวสตรี ทำไมหลวงพี่ถึงไปอุ้มสีกาคนนั้นแบบนั้นล่ะครับ มันไม่สมควรเลยนะ หลวงพี่หยุดเดิน หันมามองหน้าหลวงน้อง ยิ้มเมตตา แล้วตอบเบาๆว่า หลวงน้อง พี่วางผู้หญิงคนนั้นลงที่ริมตลิ่งตั้งนานแล้วนะ ทำไมเธอยังแบกเขามาจนถึงตรงนี้ล่ะ โดนไหมครับ หลวงพี่วางกายของหญิงสาวลงไปแล้ว ตั้งแต่อยู่ที่แม่น้ำ แต่หลวงน้องต่างหากที่ยังแบกเหตุการณ์นั้นไว้ในใจตลอดระยะทางที่เดินมา คำถามคือ วันนี้คุณกำลังเป็นหลวงน้องอยู่หรือเปล่าครับ เรื่องแย่ๆที่โดนเจ้านายว่าเมื่อเช้า จบไปตั้งแปดชั่วโมงแล้ว แต่คุณยังแบกคำด่านั้นกลับมาที่บ้าน เรื่องทะเลาะกับแฟนเมื่อคืน จบไปแล้ว แต่คุณยังแบกความขุ่นมัวนั้นมาที่ทำงาน ในทางธรรมะ สิ่งนี้เรียกว่า อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นครับ ความทุกข์ของมนุษย์เราแปลกมากนะครับ มันไม่ได้เกิดจากสิ่งที่มากระทบเราเท่าไหร่หรอกครับ แต่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันเกิดจากความคิดปรุงแต่งที่เราไม่ยอมปล่อยมันไปต่างหาก เหมือนเรากำถ่านร้อนๆไว้ในมือ คนที่ทำให้ถ่านมันร้อนคือเหตุการณ์ภายนอก แต่คนที่กำมันไว้ไม่ยอมปล่อย จนมือพองก็คือตัวเราเอง พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรารู้จักปัจจุบันขณะครับ อดีตคือสิ่งที่ตายไปแล้ว อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่เกิด มีแค่วินาทีนี้เท่านั้นที่เป็นของจริง ถ้าใจเรามัวแต่ไปอาลัยอาวรณ์อดีต หรือกังวลกับอนาคต เราก็จะพลาดความงดงามของปัจจุบันไป เหมือนเรามัวแต่แบกหิน จนมองไม่เห็นดอกไม้ข้างทาง การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าช่างมันแบบไม่รับผิดชอบนะครับ แต่มันคือการถือไว้ รู้ว่าหนัก แล้ววางลงเมื่อเสร็จธุระ เหมือนแก้วน้ำครับ ถ้าคุณถือแก้วน้ำไว้หนึ่งนาที มันไม่หนักหรอกครับ แต่ถ้าคุณถือไว้หนึ่งชั่วโมง แขนคุณจะเริ่มล้า ถ้าถือไว้หนึ่งวัน แขนคุณอาจจะเป็นอัมพาตได้ ทางแก้ไม่ใช่การตัดแขนทิ้ง แต่แค่วางแก้วลงพักแขนบ้าง แล้วค่อยดื่มใหม่เมื่อจะดื่ม
ทีนี้เราจะฝึกวิชาตัวเบาในชีวิตจริงได้อย่างไร ในนาม Rabbit G Studio ผมมีแบบฝึกหัดง่ายๆ สาม ข้อมาให้ลองทำกันครับ ข้อที่ หนึ่ง รู้ทันเจ้าตัวแบก สติ เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรู้สึกเครียด หนักอึ้งที่หน้าอก ให้สูดหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังแบกอะไรอยู่ แค่คุณรู้ตัวว่ากำลังแบก น้ำหนักจะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ เพราะสติมาปัญญาจะเกิด ข้อที่ สอง แยกข้อเท็จจริงออกจากความรู้สึก สมมุติงานผิดพลาด ข้อเท็จจริงคือ งานแก้ จบแค่นี้ แต่ความรู้สึกที่ปรุงแต่งคือ ฉันมันแย่ หัวหน้าต้องเกลียดฉันแน่เลย อนาคตฉันดับวูบแล้ว ให้ตัดส่วนปรุงแต่งทิ้งครับ แล้วจัดการแค่ข้อเท็จจริงตรงหน้าพอ ข้อที่ สาม คาถา เดี๋ยวก็ผ่านไป อนิจจัง ทุกความสุข ทุกความทุกข์ เป็นของชั่วคราวครับ วันนี้หนัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เบา วันนี้มืด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สว่าง ท่องไว้ครับว่า สิ่งนี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป ไม่มีอะไรอยู่ค้ำฟ้า แม้แต่ความทุกข์ของคุณ
คุณผู้ฟังครับ ชีวิตคนเราสั้นเกินกว่าจะแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่านะครับ ลองสำรวจใจตัวเองดูนะครับว่า คืนนี้ก่อนนอน มีก้อนหินก้อนไหนที่คุณแบกมาทั้งวัน แล้วควรวางลงหน้าห้องนอนบ้าง วางลงเถอะครับ อนุญาตให้ตัวเองได้พัก ให้ใจได้เบา ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและรับฟังเรื่องราวดีๆ กับ Rabbit G Studio ในวันนี้นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่คุณจะไม่พลาดวิชาตัวเบาในตอนต่อไป ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจของคุณเบาสบายที่สุดครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ